ลักษณะอากาศทั่วไป กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทย มีฝนตกหนักบางแห่ง แล้วก็มีฝนตกหนักมากในกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะครับ รวมทั้งภาคตะวันออก โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ อุบลราชธานี กรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑลนะครับ ชลบุรี จันทบุรี และก็ตราดนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะครับระมัดระวัง จากฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ แล้วก็ฝนที่ตกสะสมนะครับ ซึ่งอาจจะได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่หลากเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มนะครับ เนื่องจากลมมรสุมนะครับพัดผ่านนะพี่น้องเนาะ ภาคกลางภาคตะวันออก แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเด้อพี่น้องเด้อเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและก็อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและก็อ่าวไทยตอนบนนะครับมีคลื่นสูงสองเมตรนะครับส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับขอให้ชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ อีกอันนึงนะครับพายุดีเปรสชันนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ทวีความรุนแรง เป็นพายุโซนร้อนนะครับมีชื่อว่ามิแทกนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นฝั่ง บริเวณประเทศจีนตอนใต้นะครับ ในช่วงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กันยายนนะครับโดยพายุนี้ สิบ่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะครับขอให้ผู้ที่จะเดินทาง ไปบริเวณดังกล่าวนะครับบ่ว่าจะสิเป็นประเทศจีน นะครับให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางในช่วง มื้อสองมื้อนี้กันแล้วกันนะครับ พยากรณ์อากาศนะครับสำหรับประเทศไทย เริ่มตั้งสิบแปดนาฬิกาของมื้อนี้นะครับถึง สิบแปดนาฬิกาของมื้ออื่นนะครับ ภาคเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลกและกับเพชรบูรณ์นะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศานะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวนนะครับอยู่ความเร็วอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมมุกดาหารยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศานะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึง สามสิบสี่ องศานะครับ ลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคกลางนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่คือกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และก็นครปฐมนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศานะครับ ความเร็วลมแปรปรวนอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีฝนตกหนัก ถึงหนักมากบางแห่งนะพี่น้องเนาะบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรเด้อพี่น้องเด้อ ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ยะลา และก็นราธิวาสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ แล้วกับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง สตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ บริเวณที่มี ฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ส่วนปิดท้ายนะครับ กรุงเทพและกับปริมณฑลเนาะพี่น้องเนาะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับหลายกว่าหมู่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีฝนตกหนัก ถึงหนักมากบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้ก็มีฝนทุกภาคเลยเด้อพี่น้องเด้อฝนหลายทุกภาคเลยนะครับ แล้วก็พายุโซนร้อนมีเทคละบ่ต้องเป็นห่วงนะครับเพิ่นบอกว่าบ่เข้าไทย นะครับแต่นะครับแต่ก็ให้ระมัดระวัง หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณประเทศจีนนะครับ มันสิประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดพัดปกคลุม ประเทศไทยของเฮานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ให้ระมัดระวังนะครับทั่วทุกภาค มีฝนนะครับมีฝน ทุกภาคเลยนะพี่น้องเนาะให้เดินทางไปไสก็ให้ระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ได้ยินข่าวว่ามื้อนี้กับ ฝนตกหนักหลายหม่องหลายบ่อนนะครับตกแบบบ่หยุดเลยตกแบบลมแห้งพร้อมนะครับมีทั้งฝนมีทั้งลมนะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องระมัดระวังนะครับ บางหม่องนะครับได้ยินว่า ฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าเหลี่ยมหลายนะครับทั้งๆที่มันบ่แม่นฝนใหม่เด้อพี่น้อง ฝนฝนกลางแล้วนะครับแต่มันก็ยังมีคือกันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับก็อย่าสไปโย ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็อย่าไปอยู่สิ่งปลูกสร้างที่บ่ถาวรนะครับบ่มั่นคงบ่แข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อให้ระมัดระวังนะครับช่วงนี้จะออกจากบ้านก็ให้เช็คข้อมูลกรมอุตุนะครับพยากรณ์อากาศตลอดตลอดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมพกร่มติดตัวไว้ตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงไปโรงเรียนเด็กของเด็กน้อยนะครับบ่ว่าจะเป็นนักศึกษานะครับ ช่วงเช้าช่วงแลงนะครับช่วงไปส่งกับช่วงไปรับนะครับ อาจฝนตกหลายก็เฮ็ดให้รถติดได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นแล้วให้เช็คข้อมูลดีๆนะครับให้ไปก่อนเวลาก็แฮ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือพยากรณ์อากาศของมื้อนี้เนาะครับพี่น้องเนาะจังใดจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังทางช่องของเฮานะครับ ถ้าบ่มั่นใจหม่องใดหม่องใดนะครับที่จะเดินทางนะครับสามารถ แสดงความคิดเห็นหรือส่งข้อความมาหาเฮาได้เด้อครับเฮาก็สิเข้าไปตอบพ่อแม่พี่น้องคือกันนะครับถ้าเฮามีเวลาเฮาจะฟ้าวตอบทันทีเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ